สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับแพท patchikuma อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมาสรุปเนื้อเรื่องซีรีส์เรื่องหนึ่งค่ะ ซึ่งมีความน่าสนใจมากเลยนะคะ แถมยังติดอันดับท็อป สิบ ใน Netflix ด้วยค่ะ แล้วเรื่องนั้นนะคะมีชื่อว่า Bridgerton ค่ะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะคะ มาเริ่มที่ อี พี แรกกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ Diamond of the First Water เพชรน้ำหนึ่ง เปิดเรื่องมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม นะคะ ซึ่งครอบครัวผู้ดีอังกฤษต่างๆเนี่ยกำลังเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลทางสังคมค่ะ ซึ่งฤดูกาลนั้นก็คือฤดูกาลแห่งการแต่งงานนั่นเองค่ะ ซึ่งในฤดูกาลการแต่งงานนะคะ ตระกูลผู้ดีแต่ละตระกูลนะคะ จะต้องส่งลูกสาวที่อายุถึงเกณฑ์แล้วนะคะ เพื่อไปเสนอให้กับราชินีค่ะ ซึ่งราชินีนะคะก็จะคัดเลือกหญิงสาวทุกคนนะคะ เลือกคนที่สวยที่สุด แล้วคนคนนั้นก็จะได้เป็นเพชรน้ำหนึ่งค่ะ ซึ่งไฮไลท์ของงานนี้นะคะมีอยู่สองตระกูลค่ะ ได้แก่ตระกูล Bridgerton และตระกูลเฟเทอริงตันค่ะ ฝั่งของเฟเทอริงตันนะคะ จะส่งลูกสาวมาทั้งหมดสามคนค่ะ ซึ่งก็จะมีพรูเดนซ์ ฟิลิปปา และเพเนโลปีค่ะ ซึ่งทั้งสามคนนะคะก็เงอะเงอะงะงะ ดูไม่สง่าเอาซะเลย ราชินีก็เลยไม่โปรดปรานค่ะ มาดูในฝั่งของ Bridgerton กันบ้างค่ะ Bridgerton นะคะได้ส่งลูกสาวคนโตเข้าประกวดค่ะ ซึ่งเธอคนนั้นนะคะมีชื่อว่าดัฟนี่ ซึ่งในจังหวะที่เธอเดินเข้ามานำเสนอตัวให้กับราชินีนะคะ เธอก็สามารถสะกดทุกสายตาให้จ้องมองมาที่เธอ รวมถึงราชินีด้วยค่ะ ซึ่งนั่นนะคะก็ทำให้ราชินีชาร์ลอตเนี่ยโปรดปรานเธอเป็นอย่างมากค่ะ ก็เลยยกให้เธอเป็นเพชรน้ำหนึ่งแห่งฤดูกาลนี้ วันหนึ่งค่ะก็มีใบปลิวนะคะ ถูกแจกว่อนไปทั่วลอนดอนค่ะ ซึ่งใบปลิวเหล่านั้นนะคะ ถูกเขียนโดย Lady Whistledown ผู้ลึกลับ ซึ่งในเนื้อหาใบปลิวนะคะ ก็ได้พูดถึงสาวงามทั้ง สองร้อย คนที่ได้เข้าประกวดต่อหน้าราชินีค่ะ และไฮไลท์บทความในใบปลิวนะคะ ก็ได้พูดถึงดัฟนี่ค่ะ สาวงามที่ไร้ที่ติแห่งซีซั่นนี้ ซึ่งนั่นก็ทำให้ชื่อเสียงครอบครัวของเธอนะคะ ไปในทางที่ดีมากๆเลยค่ะ มาดูทางฝั่งของเฟเทอริงตันกันบ้างค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ตระกูลเฟเทอริงตันนะคะ ก็มีสมาชิกใหม่ย้ายเข้ามาอยู่ด้วยค่ะ นั่นก็คือมิสมาริน่าทอมสัน ลูกพี่ลูกน้องห่างๆของลอร์ดเฟเทอริงตัน ซึ่งเธอนะคะจะต้องเข้ามาอยู่ภายใต้การดูแลของเลดี้เฟเทอริงตันค่ะ ซึ่งดูเหมือนว่าเลดี้เฟเทอริงตันนะคะจะไม่ชอบเธอเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเธอนั้นสวยกว่าลูกสาวของเธอทั้งสามคนซะอีกค่ะ ไซมอนแบสเซตค่ะในยุคแห่งเฮสติงได้เดินทางกลับมายังลอนดอนค่ะ เพื่อไปเยี่ยมพ่อผู้ล่วงลับของเขา และไซมอนก็ได้ไปพบกับเลดี้แดนเบอรี่ค่ะ ซึ่งเธอผู้นี้นะคะเปรียบเสมือนแม่คนที่สองของไซมอนเลยค่ะ ซึ่งเลดี้แดนเบอรี่นะคะก็พยายามชวนไซมอนให้เข้าร่วมงานสังคมของเธอค่ะ เพราะว่าตัวเธอเองนั้นเป็นเจ้าภาพของงานนี้ค่ะ แต่ก็ดูเหมือนว่าไซมอนนะคะจะไม่ได้สนใจงานสังคมชนชั้นสูงเท่าไหร่นักค่ะ แต่เขาก็ตอบตกลงที่จะไปแบบไม่เต็มใจค่ะ เพราะว่าโดนเลดี้แดนเบอรี่กดดันค่ะ เมื่องานเลี้ยงเต้นรำของคนชนชั้นสูงได้เริ่มต้นขึ้น เหล่าบรรดาหนุ่มสาวชนชั้นสูงก็ได้มารวมตัวกันค่ะ เพื่อที่จะหาคู่เต้นรำ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าการหาคู่เต้นรำเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของการหาคู่แต่งงานในฤดูกาลนี้เช่นกันค่ะ และแน่นอนนะคะว่าดัฟนี่เพชรน้ำหนึ่งของเราก็ได้เข้าร่วมงานนี้เช่นกันค่ะ และเธอก็ยังเป็นที่หมายปองของบรรดาชายโสดนะคะ ที่อยากจะขอเธอเต้นรำค่ะ แต่ก็ไม่สำเร็จค่ะ เพราะว่ามีพี่ชายของเธอแอนโทนีคอยขวางไว้ ซึ่งแอนโทนีพี่ชายคนโตของเธอนะคะ ก็ได้เห็นว่าบรรดาชายโสดเหล่านี้นะคะ ไม่มีใครเหมาะสมกับดัฟนี่น้องสาวของเขาเลย ซึ่งไม่ว่าใครจะเข้ามาจีบดัฟนี่นะคะ แอนโทนีก็จะขับไล่พวกนั้นออกไปให้หมดเลยค่ะ ยกเว้นอยู่คนเดียวนะคะ นั่นก็คือลอร์ดเบอร์บรูคค่ะ เพราะว่าตระกูลนี้นะคะ เป็นตระกูลที่มีอายุมากว่า สองร้อย ปี และยังเป็นตระกูลที่มีประวัติขาวสะอาดและไม่มีหนี้สินค่ะ ซึ่งดูจากประวัติแล้วนะคะ แอนโทนีก็เลยมองว่าเขานั้นเหมาะสมที่สุดสำหรับดัฟนี่ค่ะ ซึ่งผลจากการที่แอนโทนีนะคะ คอยขัดขวางหนุ่มโสดคนอื่นๆที่เข้ามาจีบดัฟนี่ ก็เลยทำให้ชื่อเสียงของดัฟนี่นั้นเสื่อมเสียค่ะ เพราะว่าเธอนั้นเป็นถึงเพชรน้ำหนึ่งค่ะ แต่กลับไม่มีใครกล้าจีบเธออีกเลย เมื่อลอร์ดเบอร์บุ๊กเห็นว่าแอนโทนีนะคะ เปิดทางให้เขาสามารถเข้าไปจีบน้องของเขาได้นะคะ ลอร์ดเบอร์บุ๊กก็ไม่รอช้าค่ะ รุกจีบดัฟนี่อย่างหนักค่ะ ซึ่งมันก็สร้างความรำคาญให้กับดัฟนี่เป็นอย่างมาก วันต่อมาค่ะ ใบปลิวของ Lady Whistledown ฉบับที่สองนะคะ ก็ได้กระจายไปทั่วลอนดอนอีกครั้ง ซึ่งในบทความนะคะ ก็ได้พูดถึงดัฟนี่ค่ะ เพชรน้ำหนึ่งของเรานะคะ แทนที่จะมีคนเข้ามาจีบเต็มบ้านเต็มเมือง แต่กลับเงียบสงัดค่ะ ต่างกับมิสทอมสันนะคะ ซึ่งเธอนั้นทำให้บ้านของเฟเทอริงตันนั้น เต็มไปด้วยแขกบรรดาชายโสดชนชั้นสูง ซึ่งจากบทความนี้นะคะ ก็ทำให้ราชินีรู้สึกโกรธมากค่ะ เพราะว่ามันทำให้เธอรู้สึกว่าเธอเลือกสาวงามผิดคนนั่นเองค่ะ และในฝั่งของดยุคก็มีข่าวอื้อฉาวเช่นกันค่ะ เพราะว่าเขาได้ประกาศค่ะว่าเขาจะไม่แต่งงาน ซึ่งมันเป็นการยิ่งยุให้พวกบรรดาแม่สื่อนะคะ เข้าหาเขามากขึ้นค่ะ อารมณ์แบบประมาณว่าฉันจะต้องทำให้ดยุคคนนี้หลงรักลูกสาวของฉันให้ได้นะคะ เมื่อ Bridgerton และเฮสติงนะคะ ต่างเสื่อมเสียชื่อเสียงกันทั้งคู่นะคะ ก็เลยทำให้เลดี้แดนเบอรี่กับเลดี้ Bridgerton นะคะ เข้ามาพูดคุยกันค่ะ แล้วก็ได้มีการสมคบคิดกันนะคะ เพื่อที่จะนำไซมอนกับดัฟนี่มาพบกันให้ได้ค่ะ แต่เมื่อแอนโทนีนะคะรู้ถึงแผนสมคบคิดนี้นะคะ เขาก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากค่ะ เพราะเขาถือว่าไซมอนเองก็เป็นเพื่อนสนิทเขาค่ะ และเขาก็ไม่อยากให้เพื่อนสนิทมาคบกับน้องสาวของเขา ซึ่งนั่นก็ทำให้แอนโทนีกับเลดี้ Bridgerton หรือแม่ของเขานะคะทะเลาะกันค่ะ ซึ่งเลดี้ Bridgerton นะคะยังรู้อีกว่าแอนโทนีมีเมียเก็บเป็นนักร้องค่ะ ชื่อว่าเซียนารอสโซ ซึ่งนั่นก็ทำให้แอนโทนีนะคะถึงกับพูดไม่ออกเลยค่ะ ตัดมาที่ฝั่งของเฟเทอริงตันกันบ้างค่ะ มิสทอมสันตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจค่ะ เพราะว่าประจำเดือนของเธอไม่มา และมันทำให้เลดี้เฟเทอริงตันนะคะ รู้ว่ามิสทอมสันกำลังตั้งครรภ์ค่ะ คืนหนึ่งค่ะได้มีการจัดงานเต้นรำขึ้น ซึ่งดัฟนี่และไซมอนนะคะสองคนนี้ที่ได้รับผลกระทบจากบทความของเลดี้วิสเซอร์ดาวครั้งที่แล้วนะคะ ทั้งสองคนก็เลยเบื่อหน่ายกับการเป็นขี้ปากชาวบ้านค่ะ ไซมอนกับดัฟนี่นะคะก็เลยตกลงกันว่าจะแสร้งทำเป็นชอบพอกันค่ะ เพื่อที่ดัฟนี่จะได้รับความสนใจจากบรรดาท่านชายที่หวังอยากจะขโมยเธอไปจากดยุกนะคะ แต่ในขณะที่ไซมอนค่ะก็จะได้หมดเรื่องหมดราวกับบรรดาหญิงสาวที่กำลังจะตามจีบ และบรรดาแม่ๆที่กำลังพยายามพาลูกสาวมาแนะนำค่ะ เรียกได้ว่าก็ win-win กันทั้งคู่เลยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี ที่หนึ่งค่ะ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ด้านล่างไว้ได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้แพทในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใน อี พี ถัดไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ